สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับสาม ทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณครูหนึ่งก็จะมาสอนนักเรียนอีกนะคะ ในบทที่ แปด นะคะ ยังไม่จบนะคะ บทที่ แปด ของเราเรียนถึงวันศุกร์เลยนะคะ บทที่ แปด นี้นะคะ หลักภาษาของเราวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของสระอนะคะ สระอซึ่งอยู่ในหลักภาษาของเรานะคะ สระอมี รอสะกด จะลดรูปนะคะ ไม่มีรูปสระปรากฏอยู่ นะคะ จะมีวิธีการเขียนนะคะ การวางตำแหน่งนะคะ การวางตำแหน่งของการเขียนนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไร แล้วก็แจกรูปตัวสะกดอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่ครูจัดเตรียมไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ สระอ มีรอสะกด นะคะ ลดรูป ถ้าลดรูปแล้วนะคะ มันจะไม่ปรากฏให้เราเห็นนะคะ ไม่ปรากฏสระให้เราเห็นนะคะ สระอมีรอสะกดนะคะ เชิญรับชมคลิปวิดีโอที่น่าสนใจณบัดนี้ค่ะ
สระอมีรอเรือสะกด จะลดรูปสระอไม่มีรูปสระอปรากฏนะคะ กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำสระอมีรอเรือเป็นตัวสะกด กรสะกดว่า กอ รกร ขอนสะกดว่า ขอ อร ขอน คอนสะกดว่า คอ ร คอน จรสะกดว่า จอ ร จร ชอนสะกดว่า ชอ ร ชอน ดอนสะกดว่า ดอ ร ดอน ทอนสะกดว่า ทอ ร ทอน ทอนสะกดว่า ทอ ร ทอน นอนสะกดว่า นอ ร นอน พร สะกดว่า พอ รอ พร สอน สะกดว่า สอ อ รอ สอน สอน สะกดว่า สอ อ รอ สอน วอน สะกดว่า วอ รอ วอน ออน สะกดว่า อ อ รอ ออน กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านประสมคำสระอ ละคร สะกดว่า ลออะละ คอรอคอน ละคร บังออน สะกดว่า บออะงอบัง ออรอออน บังออน มังกร สะกดว่า มอะงอมัง กอรอกร มังกร สังวร สะกดว่า สออะงอสัง วอรอวร สังวร สัญจร สะกดว่า สออะยอสัญ จอรอจร สัญจร อักษร สะกดว่า ออะกออัก สอรอสอน อักษร ขาจร สะกดว่า ขออาขา จอรอจร ขาจร วานอน สะกดว่า วอาวา นอรอนอน วานอน สาทร สะกดว่า สออาสา ทอรอทร สาทร อาทร สะกดว่า ออาอา ทอรอทร อาทร จราจร สะกดว่า จรออาจรา จอรอจร จราจร พิธีกร สะกดว่า พออิพิ ทออีที กอรอกร พิธีกร สิขร สะกดว่า สออิสิ ขออรอขอน สิขร สิงขอน สะกดว่า สออิงอสิง ขออรอขอน สิงขอน จีวร สะกดว่า จออีจี วอรอวร จีวร กุญชร สะกดว่า กออุยอกุล ชอรอชร กุญชร สุกร สะกดว่า สออุสุ กอรอกร สุกร อุดร สะกดว่า ออุอุ ดอรอดอน อุดร อุทร สะกดว่า ออุอุ ทอรอทร อุทร ภูธร สะกดว่า พออูภู ทอรอทร ภูธร เกสร สะกดว่า กอเอเก สออรอสอน เกสร ลูกศร สะกดว่า ลออูกอ ลูก สออรอสอน ลูกศร ขอพร สะกดว่า ขออขอ พออรอพร ขอพร อวยพร สะกดว่า ออัวยออวย พออรอพร อวยพร กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอ กุญชร คือช้าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่สุด หนังหนาและมีขนแข็งกระจายห่างๆ ผิวสีเทาแก่หรือน้ำตาล จมูกยื่นยาวเรียกว่างวง ตัวผู้ที่มีงายาว ตัวเมียไม่มีงา กินพืชอยู่รวมกันเป็นโขลงใหญ่ เกสร ส่วนใจกลางของดอกไม้ มักมีลักษณะเป็นเส้นๆ ส่วนที่มีลักษณะเป็นผงติดอยู่บนสุดของก้านเกสร ส่วนที่ดอกไม้ใช้สืบพันธุ์ ขอพร คือการขอสิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง อ้อนวอน ร้องขอในสิ่งที่ดี เช่น ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขาจร ผู้ที่ไม่ได้ใช้บริการสม่ำเสมอ เช่น ลูกค้าขาจร จราจร คือการเคลื่อนไปมาตามทางของยวดยานคนหรือสัตว์พาหนะ เรียกผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมการจราจรให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยว่าตำรวจจราจร นคร คือกรุง เมืองใหญ่ ภูธร หมายถึงพระราชาหรือว่าภูเขา พิธีกร คือผู้ดำเนินการในพิธี เช่น พิธีกรในงานแต่ง หรือผู้ดำเนินรายการ เช่น พิธีกรรายการโทรทัศน์ มังกร สัตว์ในนิยายจีนรูปร่างคล้ายงู มีตีน มีเขา ละคร เป็นการแสดงประเภทหนึ่ง มีวิธีดำเนินเรื่องอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ผู้แสดงเรียกว่าตัวละคร มีบทให้แสดงตามเนื้อเรื่อง มีฉากหรือเวทีให้ใช้แสดง ลูกศร คือเครื่องหมายที่ใช้ชี้บอกทาง ลักษณะคล้ายส่วนปลายของลูกธนู วานร คือลิง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลักษณะคล้ายคน ตีนหน้าและตีนหลังใช้จับเกาะได้ มีทั้งชนิดที่มีหางและชนิดที่ไม่มีหาง สัญจร คือผ่านไปมาช่องทาง ถนน การผ่านไปมา เช่น เส้นทางสัญจร สุกร คือหมู มักใช้เรียกหมูอย่างเป็นทางการ อักษร คือตัวหนังสือ วิชาหนังสือ อาทร คือความเอื้อเฟื้อ ความห่วงใย ความเอาใจใส่
อ่าเป็นอย่างไรคะนักเรียน คลิปวิดีโอของคุณครู สนุกไหมคะ อ่าพอจะมีความรู้แล้วนะคะมีความรู้แล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังได้อ่าแล้วก็เราก็จะเขียนได้นะคะอ่าในเรื่องของสระอมีรอสะกด จะลดรูปนะคะไม่มีสระปรากฏให้เราเห็นนะคะอย่างเช่นคำว่าคำว่าอะไรคะ ขจรนะคะขจร ขจรเขียนยังไงคะขออะคะ จออรอจรใช่ไหมคะ อ่านว่าขจร ขจรก็จะมีขอไข่ จอจานและรอเรือสามตัวเท่านั้นนะคะขจร อ่าและอีกคำหนึ่งนะคะอ่านคำว่าอะไรนะ เอาอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่า ลูกศรนะคะลูกศรลูกศรสะกดได้ไงคะลออูกอลูกสออรอสอนใช่ไหมคะเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนว่าลูกและบวกกับสอนนะคะสอนนี้จะเขียนสอสาสอสาราและรอเรือนะคะอ่านว่าลูกศร นะคะลูกศรจะมีความหมายอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะในใบงานสองใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะคุณครูจะทำแบบฝึกให้นักเรียน ใบงานที่หนึ่งนี้นะคะในเรื่องของสระอมีรอสะกด จะลดรูปนะคะและไม่มีสระปรากฏ นะคะไม่มีสระอปรากฏนะจะเป็นรอเรือข้างหลังแทนนะคะใบงานนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ย เขียนคำนะคะอ่าเขียนคำและอะไรคะ และสะกดนะคะสะกดคำให้ครูด้วยนะคะเขียนสะกดคำนั่นเองนะคะแบบฝึกหัดที่สองนะคะ ที่สองนี้จะ ยากขึ้นไปอีกนิดนึงสำหรับป สอง แล้วนะคะนักเรียนจะทำได้นะคะนักเรียนทำได้นักเรียนดูคลิปวิดีโอย้อนหลังด้วยนะคะอ่าเขาบอกว่า ให้นักเรียนคิดคำผสมคำผสมที่มีสระอและมีรอสะกดนะคะจะลดรูปจะลดรูปและรูปสระจะไม่เห็นไม่ปรากฏนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะอืมแล้วก็ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังด้วยนะคะในความหมายของคำนะคะเช่นคำว่าบังออนอ่าบังออนแปลว่าอะไรคะ บังออนแปลว่าผู้หญิงใช่ไหมคะอ่ามีอีกหลายคำนะคะนักเรียนต้องศึกษาในคลิปวิดีโอให้ดีนะคะเพื่อจะมาตอบคำถามใน ใบงานที่สองนี้นะคะและพบกันใหม่ในวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ